นะอันนี้ถ่ายแล้ว ฮัลโหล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  ปีกในตู้สวยจังฮัลโหล
ซื้อไม่ได้นะเพื่อน
ก็เอาละเฮ้ยเอาน้ำมาดิ เจ็บคอก็แล้วครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เจอกันในเกม Roblox ใน map Color Foot เอ้ย Color Block Color Foot ว่าสัน เท้าหลายสี <laughs> กินน้ำกันเจ็บคอ
นายจงบอกชื่อเราไปซะ เราคือของกิน
ไหนคือเห็ดต้ม เห็ดต้ม
ไม่ใช่
ทำไมเขาเดินช้าจังหรือว่าเน็ตเราไม่ดี น่าจะเน็ตเราไม่ดี เปิดประตูห้องไว้ไหมเน็ตจะได้แรง
เดี๋ยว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 เกี่ยวอะไร
<laughs> เน็ตจะได้ไม่ต้องวิ่งชนประตูให้เน็ตเดินเข้ามา แบบสะดวกสะดวก
นาย นายไปเรียนวิชาไหนมา
ในวิชาศิลปะเอ้ยในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับท็อประดับประเทศ
โอ้เชื่อแหละ
อืมอ่ะดูเขาเต้น
เชื่อจริงๆ
เลือกโหมดแล้วก็เลือกไปแบบสุ่มๆนะเลือกแบบไม่คิด
เลือกหัว
อืมเลือกมั่ว เลือกไม่เป็นก็เลือกมั่ว อันนั้นเขาเป็นใครเอาไปยืนเต้นทำไม
เอ้
เขาเต็มหรือเปล่า
ยเขาพิง
เฮ้ยเล่นได้แล้ววะ
เออ
สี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 
สีสีมากิท่ามาเกท่ามาเกท่าชมพู
เออมา อันนี้ปะวะเนี่ย
ชมพูชมพูม่วงชมพูม่วงเออ
เออเออเออเอ้ยเกือบตก ว่าดีเห็ด ตรงนี้สัญลักษณ์เหมือนรถเลย สีสีสี
สีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาลสวยแล้วสวยแล้วอยู่ไหนวะเออเอ้ย
ทุย เอ้ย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 ถึงอยู่ เอ้ย <laughs> รอ รอต่อไปเฮ้ย
บอกไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตกเอ้ยเอา เออมีคนตก
เมื่อกี้เราก็ไปเหยียบแล้วนะ
back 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 เออ back back back
อันนี้คืออะไรเหรอ อีพิกเลยละกัน
เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเลยละกัน น้อยเราสุ่มสัตว์เลี้ยงได้
สีต่อไปสีอะไรอ่ะ
ดำไหม
เออภาพมันไม่โหลด
นายอ่านสีสีต่อไปสีเขียวเข้ม
ไปทางไหนอ่ะ
โอ้ไม่
เฮ้ยอยู่ได้เฉยภาพมันไม่โหลด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่าไงดิ่งเลย
ตามตามคนอื่นอย่างเดียวเลย
ทำไม
ภาพมันไม่โหลด ก็เลยตามคนอื่นอย่างเดียว เฮ้ยตานี้เอ้ย
เออดิ
คลิปนี้เราจะมาแก้มือกัน คลิปนี้เราจะมาแก้มือเหลือสามคน
นายจะมาแก้มือเลย
อืมยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยขอที่หนึ่งหน่อยไม่ได้เหรอ
เราไม่เชื่อ
แต่ไม่น่าจะได้ที่หนึ่งอันนี้ไม่ดี
นายเรามีสัตว์เลี้ยง
เอ้ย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 
เราไปเติมมาเมื่อกี้สองพัน
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
เอ้ยเฟี้ยวว่ะ เดี๋ยว ยังไม่จบอีกเหรอ
เอา
เอ
จบอ่ะ โอ้ที่หนึ่งอะคร
อั
บบอกแล้วนี้จะมาแก้มือ
นาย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 เรามี สัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะเราไปสุ่มมาเมื่อกี้เราใช้
เดี๋ยว
Robux
MYP Gamer ว่ะ
แจ๊บ
ขอขอขิงตัวเองก่อนนะดูดูดูเต้น
แจ๊บ เออเหอะหน้ากระทืบเนาะ
อ๋อ แงะแงะแงะ
แต่บอกตามตรงนะ นายเพิ่งได้ที่หนึ่งตาแรก
ใช่เราเพิ่งเนี่ย
หลังจากที่ทายไปหลายเทค
เราไม่ได้ถ่ายหลายเทคเราเคยถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วแต่ตานั้นเราไม่เคยได้ เราเล่นหลายตาแต่เราไม่เคยได้
แล้วนายก็พาเราตายโหงตลอด
ไปตาที่สองตาที่สองตาที่สอง
เนี่ยอ้าวตาที่สองแล้วเหรอเรายังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
มันยังไม่เริ่มเลยนี่เห็นมันเต้นอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
ไม่
ทำไมมาอยู่ตรงเท้ามันเนี่ย
เรายังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะเราตายหรือยัง
มันลงมาอยู่ที่เท้า
เราตาย
ตายเหรอ
เออ
สีอะไร
ตาไปสีชมพู
สีบัวผู้เข้มผู้อ่อน
ใช่ใช่ ชมพูอ่อนเออตายโหง
ทำไมของเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
มันบัก สีฟ้า
ฟ้า เอ้ามันก็ตายตั้งนานแล้วนี่วะ <laughs> มันตายตั้งนานแล้วนี่วะ
เอา อุตส่าห์
เอาภาษาได้ที่หนึ่ง เฉย
เราไม่ได้เล่นสักทีอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เน็ตเราไม่ดีเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปซื้อเน็ตแป๊บ
ไปซื้อที่ไหนโอ้โห
เน็ตจ้า มาแล้วจ้า
เน็ตไม่ดีจริง แล้วจะเป็นเฉพาะเวลานี้ด้วยนะเนี่ย
เวลาถ่ายคลิปนี่มันหายนะจริงๆเนาะเพื่อนเนาะ
ไม่จะเป็นแค่แบบเออตอนเย็นๆเน็ตจะไม่ดี
เย้
มันเริ่มเกมยัง
เริ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี่อะไรวะเนี่ย
สีสีนี้สีนี้แดงแดงชมพูแดงชมพูแดงชมพูผมเหยียบอยู่มาได้ยังเอาตายโหงแล้วไม่ใช่เหรอเราน่ะ
สี ใคร
จริงนะ
ก็เหยียบทันนี่ไง
นายนายบักนะ
อ่ะเหรอ <laughs> มาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย เครื่องเราก็เกือบบักนะ
เออแย่จัง
อ่าดีนะเนี่ยที่เรายังที่หนึ่งนะคะยิงฟันให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเรารออีกรอบนึงกัน
ไหนจ๊ะ
เปิดประตูไว้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวนะ
มันเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ฮัลโหล <laughs> เปิดประตูเล่นเกม
ยิงฟันที่ดู
ชวิง เนี่ยนะ
ว้าสีขาว
เออ
ยิงฟันให้ดู
ชีวิตโคตรรันทดเลย
ดีจัง ดีจังเหยียบอยู่แค่นี้
อยู่ในห้องสุดท้ายก็เปิดประตูเล่นเกม
ยิงฟัน ยิงฟันต่อไปสีเหลือง
สีเหลือง
ยิงฟัน
อยู่ข้างบนอะดิมองไม่เห็นเอ้ยทุยเล่นไม่ได้อยู่ข้างบน
ดาร์กกรีนยิงฟัน
เงี้ยว เงี้ยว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 
สีขาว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 
โทษทีนะ
เอาตายโหง
โทษทีนะเราอยู่ข้างบน อยู่รอดปลอดภัยแล้วเมื่อไหร่เขาจะเล่นกันเสร็จ
นาย
เขาดุเดือดกันจากข้างล่าง
นา ยนายอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
นายไปเหยียบพึ่งเหรอ
ไม่เราขี่ผึ้งมาตั้งแต่แรก
นายยืนรอตรงนั้นแหละ บอกให้ยืนรอตรงนั้นเลยจะเดินตามมาทำไมล่ะเออ
ยังไม่เห็นตัวเลย
เราจะพานายไปส่งสัตว์เลี้ยงมาเร็วนายมีตังค์เท่าไหร่
มีคนตาย สองบาท
ฮะ
หนึ่งพัน
มีน้อยจัง
มีหนึ่งพัน
ดีงั้นเราจะพานายไปส่งสัตว์เลี้ยงเห็นไหมเราใช้ Robux ซื้อมาเลยนั่นเนี่ย นายสนไหม
อะไร
นายสนไหม ยูนิคอร์น
ไม่รู้สิ
มามันไม่ได้ใช้ Robux หรอกเราโกหกเล่นแค่นั้นแหละ
เออฮ่าฮ่า ปิดประตูแล้วเน็ตจะกากไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นไม่ใคร ใครได้ที่หนึ่ง
นาย นายถ่ายหรือยัง
ยัง ไม่ถ่ายแล้ว เลือกแมป
เราเลือกแมปสอง
อ๋อ อันแรก อันอื่นมันดูยากไป
เนี่ยฮ้าวที่จริงแมปสองก็เล่นยากนะนายเล่นได้อยู่แล้ว
โอ้โห
เดินดีๆนะอย่าให้ตก
สีอะไร
สีม่วง
เฮ้ย ทำไมแบบนี้กระโดดได้ เฮ้ย ด่านนี้กระโดดได้ สี
สีสีแดงอ่อนแดงอ่อนแดงอ่อนมีอยู่ที่เดียว
เอ้า
เอามีตั้งหลายที่
ดูไม่ออกอะ
lime green lime green lime green เออสีผม MYP
ดูไม่ออกอะ
ยิงฟัน <laughs> เออมากินต้าไปไหนล่ะเออยิงฟันไหมครับสาวๆสนใจไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งตาเดียวเองอะ
ฮะ
ได้ที่หนึ่งตาเดียวเอง
อ่าช่างเถอะอุ๊ย สนใจจีบพี่วิจาสาวๆจีบฟัน
มันอยู่ไหน
อืมอยู่ขอบสนามยัง
ตายแล้วเหรอ
ไงจ้าสาวๆจีบฟันจีบไปจ้ะ
เหมือนโรคจิตเลย
การนาด้านเชียวเลอร์จับขาย
มันเล่นยากจัง มันมองไม่เห็นสีอ่ะ
ยาก
มันดูไม่ออก
น่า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 นายหาสีส้มไม่เจอตาย
ตายกันหมดวะเนี่ย
อาย นายไม่มีใครได้ที่หนึ่งละหรือมีมะไหนอ่ะไม่มี
ก็ไม่เห็นมีนะ
There is no winner
No winner ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งเลยเหรอ
นายนายอยู่ไหน
อยู่กับคนที่ลอยได้
นายนายคนลอยได้นายคนลอยได้ใครดูอวกาศ
วันเนี้ย เอ้ย ตรงนี้ชุดสวยจัง เอ้า
อ่าซื้อไม่ได้เรากดเลือกด่านลูกโป่งนะนายเลือกสิ
เรือบอลลูน
อ่ะอ่าใช่
เฮ้ยอยากได้ชุดนี้จัง
แต่เราไม่ได้เล่นแบบนี้หรอกนะบอกไปก่อน
เอาเว้ย
ได้เล่นแบบผมปกติ
แมปอาราดิน
เออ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  ไงจ๊ะสวัสดีจ้ะ
เอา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 บังกันหมดเลย นี่ เอาดูดูพี่แกเขานอน
นายตายหรือยังอ๋อยังไม่ตายเห็นแล้ว
ดูพี่แกเขานอน ทวิง
เรานอนสบายสุดในย่านนะนาย
ดูพี่แกเขานอน
เห็นนายหัวเห็ดไหม
ไม่
ตาบอด
เออ ไม่ได้ดู เอ้ยมีคนตามมาตลอดเลย
แหมนะคะไม่ให้เขาตามก็จะให้เขาตายโหง
เงี้ยว เราจะได้ที่หนึ่งไง
อย่าหวังว่าจะได้ที่หนึ่งนะนาย
เออได้นอนคนเดียวแล้วโอ้โห
นายอย่าลืมว่ามีที่หนึ่งบอร์ดวิ่งกับนายนะจ๊ะ
หล่อจัง ไม่กลัวหรอก
เออไม่กลัวเรื่องของนายสิ
เพราะว่าเราได้ที่หนึ่งแล้วนำมาอยู่กับเราเหรอ
จ้า อ่า ได้ วี เอส ของเราก็ได้อืออืออือ
เฮ้ย ถ้าเครื่องไม่ค้างนะ
ถ้าเน็ตไม่บีบไงนะ
เฮ้
ตามมาทำไม
มันมีอยู่แค่นี้มองไม่เห็นนะ
อ่าสีคุม MYP นะเออเดินไปไหน
ก็เดินมาอยู่กับคนนี้ไงเจสสิก้า
เจสสิก้า ไงจ๊ะ
อันนี้คนนี้ชื่ออะไรอ่านไม่ออก
เบลอ
สีเหลือง
ว้าว yellow
มะม่วง
mango
ควาย
ไม่เกี่ยวเด้อ
เออ ควายก็ทำไมทำไม หยอกหยอกหยอก
เจ้าจ้าอย่าแก
ยังรักช่องอยู่ตอนนี้
เอาไปไม่ถึง
ตอนนี้ยังรักช่องอยู่เรายังนอนชิวอยู่ เฮ้ยไอ้นี่มันก็สีแดงนี่หว่าเฮ้ยเราขอที่หนึ่งรอบเอ้า อ๋อ
เราตายแล้ว
เงี้ยซะ
เราตายแล้วเมื่อกี้โทษที
เป็นไงอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง
เมื่อกี้เราประมาทเป็นหน่อยนะไอ้น้องอย่าได้ใจหน่อยเลย
เอ้ยดูดูดูเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว
อย่าได้ใจหน่อยเลยเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันยืนปิดคลิปมันยืนปิดคลิป
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
เอ้ยเอ้ยช่องเราช่องเรา <laughs> อย่าเพิ่งแย่งบท
อะไร
อ่าแล้วเอ้าเฮ้ย <laughs> คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายกูโกโกโกออกแล้วเดี๋ยว
เอา